เอ้า กอแรกแฮงหมาน
จ้า
บ่เว้าหลายมื้อนี้เนาะ
แม่น
มาฮอดก็จัดเลยไป
แดดออกแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับ สองคนคือเก่าครับมื้อนี้กับสาวมุ้ยคือเก่า
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวมุ้ยก็มาป่าหน่อไม้ไร่คือเก่าคือเดิมจ้าพี่น้อง มื้อนี้แดดออกแฮง
ๆ แดดออกอีกแล้ว
แต่เช้าเนาะ ลุกมาแดดแจ้งจึ่งปึ่ง
ฝนบ่ตกบ่มื้อนี้
แม่น
แดดอย่างเดียว
บ่ายมันก็ตก
เอามาฮอดก็เอาเลยครับ บ่เว้าหลาย
เอาเลยเด้อ นี่จ้า หนึ่งหน่อนี่ สองหน่อ โอ้ย ตกหลุม
เอาสวยๆ งามๆ คือเก่าเนาะ
จ้า
กอแรกแฮงหมาน
แม่น
เอาลุย
ถืกเส้นสักเออ หน่อใดยาวก็ตัดไป หน่อใดบ่ยาวก็บ่ตัด เอาหน่อนี้ก่อน พี่น้อง งามแต่หน่อไม้หน่อนี้ นี่จ้า สวยๆ ได้หน่อเดียวเลยนี่ นี่หน่อไม้อ่อนๆ จ้า ยุงหลายปาน ขนาดแดดได้ยุงยังหลาย อื้อหือ หนึ่ง เสียมก็ได้ หักได้
นั่น
จ้าพี่น้อง ได้หลายเด้อมื้อนี้ สามหน่อสวยๆ ไป ได้แล้วหนึ่งหน่อ ไป แล้วแต่ นี่ หน่อใหญ่ ที่เห็นช่วงมันออกใหม่ๆ เนาะ ช่วงมันออกใหม่ๆ แล้ว น้อยส่ำใดก็ได้ขุดเอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เห็นน้อยๆ แล้วกาย จั๊วจ้า หักเลยจ้า นี่ นี่จ้า อันนี้สิสับบ่ หรือว่าเอามีดฟันเอา สามหน่อจ้าพี่น้อง กอเดียวยั่วๆ เลยจ้า เอ้า ไปหักยาว ไปหักเอาสั้นๆ นี่ก็ได้ มาพี่จ้า พี่น้อง หน่อไม้แต่ละกอนะ แบบหักเปอะเปอะ มดกันหลายๆ มาหน่อย เคาะมด เคาะมดออกก่อนจ้าพี่น้อง มดหลาย มดคันซ้ำ
มันซาดๆ เนาะ
จ้าเอพี่น้อง มึงเนี่ยหน่อไม้นั่น ชมกันเด้อ
เก็บผักละหลายสุดนี่เนาะ เวิ้งนี้ได้อยู่ดอก ผักลงคุก
สวยๆ
ลายเสือ
ด้วงนี้หมดเลย
นี่ตัวนี้เลย
หน่อน้อยมันหักอันนั้น จ้า มันหมด ว้าย ด้วง ไม่มีด้วงเลย หมดแล้ว ได้หน่อเดียว ไม่อยากได้ยาวปานนี้ดิ งามแท้หน่อไม้นี่น้อง ไม้พังหน้า นี่ ได้สามสี่หน่อ
โอ้ย
นี่เลยจ้า พี่น้อง หน่อไม้สวยสวย เห็นปะ
งามงามงาม
ค่ะ หมดหลายหลาย จ้า จ้า ว้า พี่น้อง มื้อนี้นี่ สวยๆ เลยจ้า นี่
พี่น้องงาม
จ้า
เอา ทั้งหักทั้งขุดคือเก่า มื้อนี้ก็ได้ ซ่อมไปนำ เอาไปนำเนาะ
หน่อไม้เขียวตัวนี้พี่น้อง สวยๆ เลยจ้าพี่น้อง เต็มมือพอดี นี่จ้า หนึ่งพี่น้อง สอง สามจ้า พี่น้อง นี่ ได้หลายแฮงจ้า พี่ สวยๆ จ้า จ้า หน่อใหญ่มาก นี่ นี่ สองจ้า ไหลจ้ะ มันยันไหล พัดแห้งไหลพี่น้อง นี่ นี่หน่อย จ้า โอ้ย จักได้หลายบ่หลายพี่น้องเบิ่งนี่ เดี๋ยวพากันยัดใส่ถุงมานี่ กระสอบมันหนัก ก็เลยได้เอาทยอยมาใส่กระสอบเอา
เอา อันนี้ก็ส่ำนี้เนาะ
จ้า
หลายๆ เติบนี่ก็พอดีเต็มเนาะ
แม่น
พอดีเต็มกระสอบพี่น้องเลยมื้อนี้
เอามายัดใส่
เออ เอาส่ำนี้ล่ะ บ่หลายดอก มื้อนี้แดดออกแฮง แพ้แดด <laughs> เก็บพี่น้องเลย เทเลย เอาซุกลงมันหมด เออ เออ เต็มอีหลี เอา พอดีกระสอบหนึ่ง มื้อนี้
เอาใส่ก็เต็มเลย
มื้อนี้ได้กระสอบเดียวเนาะ
แม่น มื้อนี้เอากระสอบหนึ่ง มื้อจะมาเอาหลายๆ
เออ งาม มื้อนี้ก็ส่ำนี้ครับ มื้อใหม่เจอกันใหม่ครับผม
จ้า โอ้ เต็มกระสอบพอดีเลย จ้า เก็บถุงสิจ้า เอาไว้ใส่วันหลัง แต่เก่านะเอาสองกระสอบ มื้อนี้เอากระสอบเดียวพี่น้อง ไป กลับบ้านกันจ้า